พระแม่กษีรีรัตน์ พระราชมารดาแห่งพระแม่ลักษมี พระแม่กษีรีรัตน์ทรงเป็นชายาแห่งท้าวกสิโรธ ผู้เป็นใหญ่แห่งเกษียรสมุทร ทรงประทับอยู่ณวังกษี ซึ่งเป็นวังที่อยู่ในเกษียรสมุทร อันเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยสมบัติอันมากมายมหาศาล ทรงมีพระราชธิดาเจ็ดพระองค์ ซึ่งแต่ละพระองค์ทรงประทานพรเรื่องเสน่ห์ในรูปแบบที่แตกต่างกัน ดังนี้ หนึ่ง พระนางจันทรรัตน์ พระแม่ลักษมี มีเสน่ห์แบบงดงามน่ามอง สอง พระนางชาลารัตน์ มีเสน่ห์แบบน่ารักซุกซน สาม พระนางสุรุสรารัตน์ มีเสน่ห์แบบลึกลับน่าค้นหา สี่ พระนางปฏิติตารัตน์ มีเสน่ห์แบบเข้มแข็งมีความมั่นใจ ห้า พระนางวรัณนรารัตน์ มีเสน่ห์แบบสุภาพอ่อนโยนบอบบางน่าทนุถนอม หก พระนางชยชนานารัตน์ มีเสน่ห์แบบเจ้าชู้กรุ่มกริ่ม เจ็ด พระนางชยปัญญรัตน์ มีเสน่ห์แบบไร้เหตุผลเอาแต่ใจ แฝงไว้ซึ่งสติปัญญา ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย เชื่อว่าการบูชาพระแม่กษีรีรัตน์เป็นการขอให้เป็นที่รักที่เมตตาของพระแม่กษีรีรัตน์ ขอประทานพรให้ได้รับซึ่งโชคลาภ ทรัพย์สินจากเสน่ห์ทั้งเจ็ดประการ บทบูชาพระแม่กษีรีรัตน์ โอม ศรีกษีรีรัตน์ สาธุโอม เจ็ดจบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ ยี่สิบเอ็ด สะพานควาย